การครั้งหนึ่งในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และลำธารใสมีลิงชื่อจอมซนที่ชอบกระโดดข้ามต้นไม้ และเล่นซนไปทั่วป่าแห่งนี้เป็นบ้านของสัตว์หลากหลายชนิดทั้งนกแก้วสีสันสดใสกวางที่วิ่งเล่น และกระต่ายที่ขุดดินทุกเช้าจอมซนจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้อง และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการกระโดดเล่นจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่จอมซนกำลังกินผลไม้บนต้นไม้ใหญ่ เขาเห็นจระเข้ตัวหนึ่งนอนอาบแดดริมลำธารแสงแดดส่องกระทบผิวน้ำทำให้เกิดประกายวิบวับจอมซนมองดูด้วยความสนใจ สวัสดีจระเข้ จอมซนร้องทักด้วยเสียงใส เธอกำลังทำอะไรอยู่ จระเข้หันมามองและยิ้มเห็นฟันคมสวัสดีลิงน้อยฉันกำลังอาบแดดและพักผ่อนเธอละ จอมซนยิ้มกว้างฉันกำลังกินผลไม้ และมองหาสิ่งใหม่ๆในป่าเธอชื่ออะไร ฉันชื่อแก้วใสแล้วเธอละจระเข้ตอบ ฉันชื่อจอมซนยินดีที่ได้รู้จักนะ จอมซนกล่าวอย่างกระตือรือร้น เธออยากมาเล่นกับฉันไหม แก้วใสหันมามองด้วยความสนใจ ได้สิจอมซน เรามาเป็นเพื่อนกัน และสนุกไปด้วยกัน ตั้งแต่วันนั้นจอมซนและแก้วใสกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพวกเขาใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในป่าจอมซนมักจะเล่าเรื่องราวสนุกสนานและแบ่งปันผลไม้กับแก้วใสส่วนแก้วใสก็มักจะพาจอมซนไปเที่ยวในส่วนต่างๆของลำธารและสอนจอมซนเกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆที่อาศัยอยู่ในนั้น วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังเล่นอยู่ริมลำธารจอมซนถามแก้วใสว่าเธอเคยเห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นที่สุดในป่านี้ไหม แก้วใสยิ้มและตอบฉันเคยเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดบนยอดเขามันทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้ม และแดงมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม จอมซนตาโตว้าว ฉันอยากเห็นบ้างจังเธอพาฉันไปดูได้ไหม แก้วใสหัวเราะได้สิจอมซนแต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมการเดินทางไปยอดเขาต้องใช้เวลา และความอดทนแต่ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องชอบแน่ๆ จากนั้นทั้งสองเริ่มวางแผนการเดินทางไปยอดเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามและเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ที่รอคอยพวกเขาอยู่ เช้าวันต่อมาจอมซนตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นเขาจำได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เขากับแก้วใสจะไปผจญภัยไปยังยอดเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ตกจอมซนกระโดดจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งเพื่อไปหาแก้วใสที่ริมลำธาร แก้วใส ฉันพร้อมแล้วเราไปผจญภัยกันเถอะจอมซนกล่าวด้วยเสียงกระตือรือร้น แก้วใสหันมามองและยิ้มดีใจที่เห็นเธอตื่นเต้นแบบนี้ จอมซน เรามาเตรียมตัวกันก่อนเถอะแก้วใสแนะนำให้จอมซนเตรียมเสบียงอาหาร และน้ำสำหรับการเดินทางจอมซนจึงเก็บผลไม้ และหาน้ำจากลำธารใสในกระบอกไม้ไผ่ ทั้งสองเริ่มเดินทางไปยังยอดเขาการเดินทางนั้น ไม่ได้ง่ายนักพวกเขาต้องผ่านป่าที่มีต้นไม้หนาแน่น และทางเดินที่ขรุขระบางครั้งก็ต้องปีนป่ายขึ้นเนินสูง แต่ทั้งสองยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่จอมซนสังเกตเห็นนกแก้วสีสวยบินผ่านดูสิแก้วใสนกแก้วสวยจัง ฉันอยากรู้ว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน แก้วใสหัวเราะนกแก้วชอบอาศัยอยู่ในต้นไม้ที่สูง และมีผลไม้มากมายเธอเคยเห็นรังนกแก้วหรือเปล่า จอมซนส่ายหัว ไม่เคยเห็นเลยเรามีเวลาไปดูก่อนไหม แก้วใสพยักหน้า แน่นอนเราไปดูกันเถอะ ทั้งสองเดินตามนกแก้วไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ ที่มีรังนกแก้วอยู่บนยอดต้นไม้จอมซนกระโดดขึ้นไปดูใกล้ๆเห็นลูกนกแก้วหลายตัวในรังพวกมันส่งเสียงร้องเบาๆ และกระพือปีก น่ารักจังเลยจอมซนพูดด้วยรอยยิ้ม พวกมันดูมีความสุขมาก แก้วใสยิ้มใช่แล้วนกแก้วเป็นสัตว์ที่รักกันและดูแลกันดีมาก หลังจากชมนกแก้วเสร็จทั้งสองก็เดินทางต่อไประหว่างทางพวกเขาได้พบกับสัตว์ต่างๆมากมาย ทั้งกวางที่วิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากระต่ายที่ขุดดินและเต่าที่เดินช้าๆไปตามทางจอมซนรู้สึกสนุกและตื่นเต้นที่ได้เห็นสัตว์เหล่านี้ใกล้ชิด เมื่อถึงบ่ายทั้งสองก็เดินทางมาถึงเชิงเขาแก้วใสหยุด และพูดเราต้องปีนขึ้นเขาตรงนี้เพื่อไปถึงยอดเธอพร้อมไหมจอมซน จอมซนพยักหน้า พร้อมแล้วไปกันเถอะ การปีนเขาเป็นงานที่ยากลำบากจอมซนต้องใช้มือและเท้าเพื่อปีนขึ้นไปบางครั้ง ก็ต้องหยุดพักเพื่อเก็บแรงแก้วใสคอยช่วยจอมซนและให้กำลังใจตลอดทาง หลังจากการปีนที่ยาวนานพวกเขาก็มาถึงยอดเขาจอมซนมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามรอบด้านท้องฟ้า กลายเป็นสีส้ม และแดงเมื่อพระอาทิตย์กำลังจะตกลงมา ว้าว มันสวยมากเลยแก้วใสจอมซนพูดด้วยความตื่นเต้น แก้วใสยิ้มใช่แล้วจอมซนนี่คือสิ่งที่ฉันบอกเธอมันเป็นความงามที่เราไม่ควรพลาด ทั้งสองนั่งลงที่ยอดเขาและชื่นชมพระอาทิตย์ตกด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่งดงาม และสงบสุขจอมซนรู้สึกมีความสุขและขอบคุณแก้วใสที่พาเขามาที่นี่ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินทั้งสองก็ตั้งแคมป์และนอนพักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางกลับในวันรุ่งขึ้นพวกเขานอนใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว และพูดคุยกันจนดึกดื่น การผจญภัยครั้งนี้ทำให้จอมซนและแก้วใสใกล้ชิดกันมากขึ้นพวกเขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือ และดูแลกันมิตรภาพของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดี หลังจากการผจญภัยที่ยอดเขาจอมซน และแก้วใสกลับมาถึงป่าด้วยความสุข และความทรงจำที่น่าประทับใจ แต่วันเวลาผ่านไปความหิว และความต้องการอาหารที่มากขึ้นทำให้แก้วใสเริ่มมีความคิดที่ไม่ดีขึ้นในใจเขาเริ่มคิดถึงการกินลิงเป็นอาหารเขารู้ว่าจอมซนเป็นเพื่อนที่ดี และเชื่อใจเขามาก แต่ความหิวทำให้แก้วใสเริ่มคิดแผนการที่จะหลอกลวงจอมซน จอจานออ่างมอมาสอโซนอหนู แก้วใสเรียกด้วยเสียงที่อบอุ่น ฉันมีความลับจะบอกเธอ มีผลไม้ชนิดหนึ่งในลำธารที่อร่อยมากถ้าเธอลงไปเก็บฉันจะพาเธอไปกิน จอมซนฟังด้วยความสนใจ จริงเหรอแก้วใส ฉันไม่เคยได้ยินว่า มีผลไม้ในลำธารมาก่อนมันต้องอร่อยแน่ๆพาฉันไปดูหน่อย แก้วใสยิ้มเล็กน้อย ได้สิจอมซนตามฉันมาเราจะไปที่ลำธารลึกที่สุดในป่ามันอยู่ที่นั่น ทั้งสองเดินทางไปยังลำธารลึกการเดินทางครั้งนี้ ไม่ง่ายนักพวกเขาต้องผ่านทางเดินที่แคบ และต้องระวังอันตรายต่างๆ แต่จอมซนยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความตื่นเต้นที่จะแสวงหาผลไม้ที่แก้วใสบอก เมื่อมาถึงลำธารลึกแก้วใสบอกให้จอมซนหยุดนี่ และจอมซนเรามาถึงแล้ว ผลไม้อยู่ในน้ำเธอต้องลงไปเก็บเอง จอมซนมองลงไปในน้ำที่ใส และลึกแต่เขารู้สึกไม่ปลอดภัย แก้วใสฉันไม่เคยเห็นผลไม้ในน้ำมาก่อนมันปลอดภัยจริงๆเหรอ แก้วใสพยายามโน้มน้าวด้วยเสียงที่อ่อนโยน ไม่ต้องห่วงจอมซนฉันจะอยู่ที่นี่ และดูแลเธอเธอแค่ลงไปเก็บผลไม้เท่านั้น จอมซนยังคงสงสัยแต่เขาเชื่อใจแก้วใสมากเขาตัดสินใจ ที่จะลงไปในน้ำเพื่อหาผลไม้เมื่อเขาเริ่มก้าวลงไปในน้ำแก้วใสกลับเริ่มมีความคิดร้ายที่คิดจะทำลายจอมซน ขณะที่จอมซนกำลังพยายามหาผลไม้ในน้ำแก้วใสเริ่มคิดว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปเขารู้สึกว่า ความหิวทำให้เขากลายเป็นสัตว์ที่โหดร้าย และเขาเริ่มรู้สึกผิดที่พยายามจะทำร้ายเพื่อนของเขา จอจานออ่างมอมาซอโซนอหนู แก้วใสพูดเบาๆ เธอเจอผลไม้หรือยัง จอมซนมองขึ้นมาจากน้ำ ยังไม่เจอเลยแก้วใสฉันคิดว่า มันไม่มีจริงๆ หรือเธอหลอกฉัน แก้วใสรู้สึกตัวว่า เขากำลังทำสิ่งที่ผิด และเขาไม่สามารถทำร้ายเพื่อนที่เชื่อใจเขาได้เขาจึงพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจจอจานออางมมาสอโซนอหนูฉันขอโทษฉันไม่ได้บอกความจริงกับเธอผลไม้ ไม่มีอยู่จริงฉันเพียงแต่คิดจะหลอกเธอฉันรู้สึกผิดมาก จอมซนฟังด้วยความตกใจทำไมเธอถึงทำแบบนี้แก้วใส เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ แก้วใสหันมามองจอมซนด้วยน้ำตาในดวงตาฉันรู้ฉันทำผิดไปฉันแค่รู้สึกหิว และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แต่ฉันไม่ควรทำร้ายเธอฉันขอโทษจริงๆ จอมซนปีนขึ้นจากน้ำและยืนมองแก้วใสฉันเข้าใจว่าความหิวมันทำให้เธอคิดแบบนั้นแต่เราเป็นเพื่อนกันเราต้องช่วยเหลือ และดูแลกันฉันยกโทษให้เธอแก้วใสแต่ขอให้เธออย่าทำแบบนี้อีก แก้วใสรู้สึกขอบคุณและสำนึกผิดขอบคุณจอมซนฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีและดูแลกันตลอดไป จอมซนยิ้มและกอดแก้วใสทั้งสองสัญญาว่าจะไม่หลอกลวงกันอีกและจะคอยช่วยเหลือกันในทุกสถานการณ์การผจญภัยครั้งนี้ทำให้พวกเขาเรียนรู้ถึงความสำคัญของมิตรภาพและความซื่อสัตย์ หลังจากเหตุการณ์ที่ลำธารจอมซน และแก้วใสยังคงเป็นเพื่อนกันแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มมีรอยร้าวจอมซนรู้สึกผิดหวังที่แก้วใสพยายามหลอกลวงเขาในขณะที่แก้วใสพยายามทำทุกอย่างเพื่อคืนความไว้วางใจจากจอมซน วันหนึ่งจอมซนนั่งคิดอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่เขารู้สึกไม่สบายใจ และสงสัยว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไปเขายังคงรักแก้วใสในฐานะเพื่อนแต่เขาก็ไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ขณะที่จอมซนกำลังนั่งคิดแก้วใสเดินเข้ามาใกล้จอจานออ่างมอมาสอโซนอหนูฉันรู้ว่า เธอยังไม่ลืมสิ่งที่ฉันทำฉันอยากขอโทษอีกครั้ง และฉันอยากช่วยเธอในทุกวิถีทางที่ฉันทำได้ จอมซนมองแก้วใสด้วยความเศร้าแก้วใสฉันยกโทษให้เธอแล้ว แต่ฉันยังรู้สึกไม่สบายใจฉันไม่รู้ว่าจะไว้ใจเธอได้อย่างไร แก้วใสหยุดคิดแล้วพูดจอจานออ่างมอมาสอโซนอหนูฉันสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อคืนความเชื่อใจจากเธอฉันอยากเริ่มต้นใหม่ และพิสูจน์ว่า เรายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ จอมซนพยักหน้าฉันก็อยากให้เราเป็นเพื่อนกันต่อไปแต่เธอต้องทำให้ฉันเห็นว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแก้วใสเริ่มคิดแผนที่จะพิสูจน์ความซื่อสัตย์ของเขาเขาตัดสินใจที่จะช่วยจอมซนในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของจอมซนนั่นคือการช่วยสัตว์ที่ตกอยู่ในอันตราย วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองเดินเล่นในป่าพวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากที่ไกลแก้วใสบอกกับจอมซนว่าจอจานออ่างมอมาสอโซนอหนูฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเราไปดูกันเถอะ จอมซนและแก้วใสรีบวิ่งไปยังทิศทางของเสียงร้องเมื่อพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาเห็นกวางน้อยตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในกับดักที่มนุษย์วางไว้จอมซนรู้สึกเศร้า และกลัวว่ากวางน้อยจะได้รับบาดเจ็บ แก้วใสเราต้องช่วยกวางน้อยนี้จอมซนพูดด้วยเสียงตื่นตระหนก แก้วใสพยักหน้า และรีบเข้าไปใกล้กับดักจอจานออ่างมอมาสอโซนอหนูเธอคอยดูรอบๆว่า มีอันตรายหรือไม่ฉันจะพยายามปล่อยกวางน้อยนี้ จอมซนทำตามที่แก้วใสบอกเขาคอยดูรอบๆเพื่อแน่ใจว่า ไม่มีอันตรายเข้ามาขณะที่แก้วใสใช้ปากและเท้าพยายามเปิดกับดัก หลังจากพยายามอยู่สักพักแก้วใสก็สามารถเปิดกับดัก และปล่อยกวางน้อยออกมาได้กวางน้อยขอบคุณด้วยการทำเสียงเบาๆ และวิ่งกลับไปหาครอบครัวของมัน จอมซนมองแก้วใสด้วยความประทับใจแก้วใสเธอทำได้ดีมากฉันเห็นว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแก้วใสยิ้มฉันสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นเพื่อนที่ดีของเธอฉันอยากให้เธอเชื่อใจฉันอีกครั้ง จอมซนรู้สึกซาบซึ้งและยิ้มขอบคุณแก้วใสฉันเห็นแล้วว่าเธอพยายามจริงๆฉันจะพยายามเชื่อใจเธออีกครั้งเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเถิด ทั้งสองกอดกันและรู้สึกว่ามิตรภาพของพวกเขาเริ่มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งพวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัย และดูแลกันในทุกสถานการณ์ หลังจากเหตุการณ์ที่ช่วยกวางน้อยจากกับดักมิตรภาพระหว่างจอมซน และแก้วใสก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งพวกเขายังคงช่วยเหลือกันและสนุกไปด้วยกันในป่าจอมซนเริ่มรู้สึกว่าความเชื่อใจที่มีต่อแก้วใสกลับมาเต็มที่อีกครั้ง วันหนึ่งจอมซนตัดสินใจที่จะพาแก้วใสไปยังที่แห่งหนึ่งที่สำคัญกับเขานั่นคือทุ่งดอกไม้แห่งความหวังทุ่งดอกไม้ที่สวยงามและเต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายสีที่จอมซนชอบไปพักผ่อนและคิดถึงสิ่งดีๆแก้วใสวันนี้ฉันอยากพาเธอไปที่ทุ่งดอกไม้แห่งความหวังมันเป็นที่ที่ฉันชอบมาก และอยากให้เธอได้เห็นจอมซนพูดด้วยความตื่นเต้น แก้วใสยิ้มฉันยินดีที่จะไปกับเธอจอมซนฉันอยากเห็นที่ที่สำคัญกับเธอ ทั้งสองเดินทางไปยังทุ่งดอกไม้แห่งความหวังการเดินทางนั้นเต็มไปด้วยเสียงนกร้อง และกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ลอยมาตามลมเมื่อพวกเขามาถึงจอมซน และแก้วใสต่างก็รู้สึกประทับใจในความงามของทุ่งดอกไม้ดอกไม้หลากสีบานเต็มทุ่งทำให้ท้องฟ้าดูสว่างสดใสและสดชื่น ว้าว ที่นี่สวยงามมากเลยจอมซนฉันไม่เคยเห็นที่แบบนี้มาก่อนแก้วใสกล่าวด้วยความทึ่ง จอมซนยิ้มฉันมาที่นี่เสมอเมื่อฉันต้องการคิดและพักผ่อนมันทำให้ฉันรู้สึกสงบและมีความหวัง ทั้งสองนั่งลงที่ทุ่งดอกไม้ และเริ่มพูดคุยกันถึงความฝัน และความหวังในอนาคตแก้วใสเล่าให้จอมซนฟังว่าเขาอยากเป็นจระเข้ที่ช่วยเหลือสัตว์อื่นๆและสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในป่า จอจานออ่างมอมาสอโซนอหนูฉันอยากเป็นจระเข้ที่ช่วยเหลือสัตว์อื่นๆเหมือนที่ฉันช่วยกวางน้อยฉันอยากให้ป่าเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนแก้วใสพูดด้วยเสียงมุ่งมั่น จอมซนยิ้มและตอบฉันเชื่อว่าเธอทำได้แก้วใสเธอมีหัวใจที่ดี และความตั้งใจที่ดีเรามาช่วยกันทำให้ป่าเป็นที่ที่ดีสำหรับทุกคนกันเถิด ขณะที่ทั้งสองนั่งพูดคุยกันท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อพระอาทิตย์ตกดินแสงอาทิตย์ส่องผ่านดอกไม้ทำให้ทุ่งดอกไม้ดูเหมือนเป็นภาพวาดที่สวยงาม พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยงามมากเลยจอมซนฉันรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่กับเธอแก้วใสพูดด้วยความอบอุ่น จอมซนหันมามองและยิ้มฉันก็รู้สึกเหมือนกันแก้วใสมันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและมีความหมายสำหรับฉัน ทั้งสองนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันและรู้สึกถึงความสงบและความสุขที่เกิดจากมิตรภาพที่แท้จริงจอมซนและแก้วใสเรียนรู้ที่จะให้อภัยและซื่อสัตย์ต่อกันทำให้มิตรภาพของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นและยั่งยืน หลังจากพระอาทิตย์ตกดินทั้งสองก็เดินกลับบ้านพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นในใจพวกเขารู้ว่าพวกเขามีเพื่อนที่แท้จริงที่คอยช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ เมื่อกลับมาถึงป่าจอมซนและแก้วใสก็สัญญาว่าจะดูแลกันและกันต่อไป และทำให้ป่าเป็นที่ที่ปลอดภัย และมีความสุขสำหรับทุกคน